เช้าวันรุ่งขึ้น ผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้หัวหน้าฟัง ตำรวจถูกเรียกมา ตอนที่เปิดประตูบ้าน กลิ่นเหม็นเน่ามันพุ่งออกมาทันที ใต้พื้นบ้าน พบศพผู้หญิง ใส่ชุดสีขาว เธอถูกฆ่าและถูกซ่อนอยู่ที่นี่มาหลายปี ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครช่วย คืนนั้น หลังจากเอาศพออกไปแล้ว ผมเดินตรวจเวรเหมือนเดิม บ้านหลังนั้นเปิดไฟสว่างเป็นครั้งแรก หน้าต่างชั้นสองว่างเปล่า ไม่มีผู้หญิงชุดขาวอีกแล้ว มีแค่ม่านที่ปลิวเบาๆ เหมือนใครบางคนกำลังบอกว่า ขอบคุณ